สวัสดีครับ อยู่กับผมแบงค์ บุญกวี สวัสดีวันลอยกระทงของใครหลายๆ คนนะครับ ปีนี้ติดภารกิจครับ ไม่ได้ไปลอย เข้างานกะดึก ก็ออกเที่ยงคืนนะครับวันนี้ มาบ่าย 3 ออกเที่ยงคืน ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พระจันทร์ครับ เต็มดวงครับ ช่วงนี้ก็พักเบรกนะ ไปหาอะไรกินรองท้องนะครับ ทันเวลา ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็จะออกมาเชิญชวนพี่น้องมาลอยกระทงในวันขึ้น 15 ค่ำนะครับ วันเพ็ญเดือน 12 นะครับ ขึ้น 15 ค่ำ ก็อันตรายเกี่ยวกับน้ำ ก็อยากให้เตือนภัยลูกหลานนะครับ อันตรายจากทางน้ำ ลูกหลานนะครับ ลอยกระทงก็ดูๆ กันด้วยนะครับ เดี๋ยวจะเกิดอุบัติเหตุจมน้ำ แต่ละปีก็มีข่าวเด็กจมน้ำนะครับ ในทุกๆ ปี นี่ก็เป็นโรงงานครับ ออกมากินก๋วยเตี๋ยวฝั่งตรงข้ามนะครับ ก็ขอเชิญชวนก็แล้วกัน เดี๋ยวเที่ยงคืนก็กะว่าจะเข้าไปดูในเมืองที่เขาจัดงานเทศกาลนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าก็แล้วกัน